ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมในค่ายนี้นะคะ ได้รับความรู้หลายๆอย่าง สามารถนำความรู้ที่วิทยากรเนี่ยสอนแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พอเสร็จจากกิจกรรมเขาก็เหมือนพาเราไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิมันคือทำให้จิตใจเราดีขึ้นมากค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นค่ายแรกในรอบสามปีได้เลย ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจมากพอสมควร ก็เป็นพวกประเภทที่เป็นรักและเข้าใจตัวเองได้ดีอ่ะ มันค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับเรื่องราวของชีวิต
ก็ขอบคุณพี่ๆที่มาเอ่อให้เกียรติมาบรรยายที่แบบว่าเอ่อนำความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์สติ แล้วก็ความงามการกินต่างๆนะคะ
ในเจ็ดวันนี้ทำให้หนูได้เรียนรู้การปรับปรุงตัวเอง การควบคุมสติอารมณ์หลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ทำให้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น พัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ แล้วก็ทำให้จัดระบบระเบียบการใช้ชีวิตได้แล้วก็
กรรมต่างๆที่ที่ได้เรียนรู้มาในทั้งสัปดาห์เนี่ยก็มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตในในชีวิตประจำวันของเรามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดห้อง การทำอารมณ์ให้ดี การ การกินอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าค่ายแต่มาเข้าค่ายนี้รู้สึกโอเคมากเลยค่ะ
ขอบคุณคนจัดงานเลยครับ ที่ทำให้ค่ายเนี่ยได้มีเอ่อส่วนร่วมให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าเพศอื่นๆ ที่เราได้เรียนรู้ทั้งด้านอารมณ์เอ่อการกิน การทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นั่นแหละ ค่ายนี่ทำให้ผมแบบรู้สึกดีขึ้นมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาก็แล้วแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาด้วยความที่แบบท้อมากเหนื่อยใจกับการทำงานเนี่ยแล้วเราต้องแบบสอบเอ็นเข้ามหาลัยอีก มันเวลาน้อยมาก แต่พอมีค่ายนี้ขึ้นมาปุ๊บ โอเค ธรรมะมันสอนใจแล้วว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ ยิ้มเข้าไว้ทุกอย่างจะโอเค แค่นี้มันคือแบบ มันคือ Amazing แล้วอะนี่เป็นค่ายธรรมะค่ายแรกที่ผมเข้าแล้วแบบ ผมรักค่ายนี้มาก ไม่อยากแบบให้สวดมนต์ทุกวันต่อไปกันเลยก็ได้ เพราะว่าผมอะเป็นคนแบบสวดมนต์อยู่แล้วทุกวันไง
นอกจากได้ความรู้แล้วมันก็ยังให้แบบความสนุกสนานด้วย แล้วคือช่วงนี้มันก็โควิดเนาะไปไหนไม่ได้ ก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนก็ค่อนข้างเหงามาก แต่ว่าเนี่ยมาค่ายแล้วก็ได้ make friend กับเพื่อนใหม่ๆแบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วย ก็แบบเออเลยทำให้แบบหายเครียดไปกับหลายๆเรื่องก็ต้องขอบคุณพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ
อันนี้เป็นค่ายแรกที่หนูแบบหนูเข้ามาเลยคือหนูเป็นคนที่แบบไม่เคยคิดว่าเออตัวเองต้องเข้ากิจกรรมกับคนอื่นเลยแล้วพอมาค่ายนี้ค่ายแรกแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ ผ่านไปเจ็ดวันแล้ว อยู่กับพี่มาเจ็ดวันแล้วแล้วแบบสนุกมากๆเลยค่ะทั้งแบบสวดมนต์แล้วคือปกติหนูเป็นคนที่นอนหลับยากมากปกติตีสี่ตีห้ากินยานอนหลับแล้วก็ยังไม่หลับแต่พอได้สวดมนต์ได้อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ได้หัวเราะได้ผ่อนคลายก็คือหนูหลับเร็วมากขึ้นหลับตั้งแต่แบบเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วคือ ได้แบบได้ปรับหลายๆอย่างมุมมองความคิดในชีวิตเยอะมาก
ค่ะภาพที่เราคิดก่อนที่จะมาเข้าค่ายค่ะกับ ความเป็นจริงมันแตกต่างกันมากเลยด้วยตัวหนูแบบว่าไม่ค่อยได้มีความสนใจทางด้านพวกศาสนาหรือว่าสมาธิในการที่จะมาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราแบบว่าดาวน์มากอะไรอย่างนี้ก็เลยลองตัดสินใจมาเข้าค่ายนี้ดูไว้พอเข้ามาในค่ายนี้ค่ะมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา มันส่งผลกระทบต่อจิตใจเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในด้านของการแสดงออกหรือว่าด้านของการใช้ชีวิต เอ่อรู้สึกว่าค่ายนี้ให้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตเยอะมากค่ะ
ค่ายนี้นะครับให้แบบข้อคิดดีๆแล้วก็แรงบันดาลใจกับผมนะครับจากการที่มีคนนำเอาประสบการณ์จริงนะครับมาเล่าให้เราฟังนะครับเพื่อเราจะได้มาเป็นแนวข้อคิดในการที่เราจะเอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ ค่ายนี้ก็ทำให้เราต้องแบบมาเขียนไดอารี่นะครับซึ่งแบบตอนแรกผมก็แบบสงสัยว่าเราเขียนไปทำไมนะครับแต่พอเราเขียนไปแบบทุกวันทุกวัน เราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าการเขียนไดอารี่นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นการสรุปข้อมูลจากการที่เราเข้าค่ายมาตลอดทั้งวันทั้งสัปดาห์นะครับว่าเรานั้นได้ข้อคิดหรือว่าแรงบันดาลใจหรือว่าเรารู้เกี่ยวกับอะไรในค่ายนะครับ